เดี๋ยวพี่จะลงเนื้อ
ปล่อยกุ้งนะครับทุกท่านครับ เป็นบ่อปลานะครับ
อันนี้ปลาจับแล้ว ปลาจับลงแหแล้วเพิ่นไปประมูลเอาแล้ว ตัวใหญ่ๆ
อืม
มันจะเหลือแต่ปลาส่วนหน่อยท่านได้ปล่อยยังไง
ครับ
ลงไปเลยน่ะ
ปล่อยเลยนะพอเนาะฟังเห็นได้แล้ว
ปล่อยเลย
ปล่อย
อยู่เด้ออยู่เด้อ ใหญ่
ไปจี้
มันอยากกิน ไปไปเอินไป
เนี่ย
อาหารของมันคือ อาหารเม็ดน้อยเห็นบ่
อาหารกบ
อาหารกบ
พอเอาอาหารกบหาได้
นั่นเด็กลอยนี่ ครับ
อาหารกบเลย อาหารกบเขาแช่น้ำจะน้อยมันจมนะครับ
มันจมเป็นบ่
นั่นอาหารกบอาหารปลาดุกเม็ดน้อยเอาหมูเม็ดน้อย ปั้นเป็นก้อนใส่กระพังมาเลยครับ
นี่ อันนี้พันแหอาหารอยู่ในป่าไปปล่อยไป6 300-400
น้ำ
ก็จะมีปล่อยอยู่2บ่อนะครับ ก็คือบ่อที่เป็นบ่อนี้นะครับบ่อสระบัวนะครับ แล้วก็อีกบ่อหนึ่งนะครับเป็นบ่อที่ขุดใหม่
เอาใส่
ก็ทำการทดลองเลี้ยงนะครับ ตรงนี้พิกัดอยู่ที่ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ
เอาไว้ตัวนึงไปเรียกบ้าน
บรรยากาศ
ไว้ตัวนึงไปเรียกบ้านเอามา
ปลากุ้ง
เอาไว้ค่ะ เอาตัวใหญ่ๆ
เก็บไว้ให้น้องหน่อย
อันนี้มาใส่
เอาตัวนี้ก็ได้เอา ตัวนี้ไป สองตัว
มีขวดป่ะลูกขวดพลาสติกมาใส่เบิ่ง
ใส่น้ำ
สองตัว
สวยๆครับบรรยากาศนะครับนี่นะครับ ก็
ล่างแบบนี้อยู่บ้านหลายๆเลย
ตอนนี้ทำการทดลอง มี ของพ่อมีหลายป่ะครับ
หลาย เขามาขายให้ใส่ลำสมมันใส่บ่ได้
อ๋อ อืม
คือมันล่างละ30 บาท
อืม